สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปผลกับโปรเจกต์ Launchpad ของ Binance นะครับ ก็คือ Beta Finance นะครับ โดยที่ผมเคยทำคลิปแนะนำไปเนาะแนะนำการใช้งาน Launchpad นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ เอาแบบเร็วๆนะครับ ก็คือเราถือเหรียญใช่ไหมจนถึงช่วง subscription เสร็จแล้วก็จะมีการคำนวณผลชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะบอกว่าเราได้เท่าไหร่ อีกชั่วโมงหนึ่งเราก็จะได้เหรียญที่เราเอาไป commit ก็คือเหรียญที่เราส่งไปเหมือนกับไปซื้อเหรียญนะครับ ไปซื้อเหรียญเบต้านะครับ โดยผมเนี่ยส่งไปทั้งหมด สิบ สิบ อ่าผมเนี่ยในช่วงระยะเวลา บี เอ็น บี Holding เนี่ยผมออยู่ที่ สิบ สิบ เหรียญนะครับ อยู่ที่เหรียญ บี เอ็น บี สิบ เหรียญ แล้วก็ถูกหักไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่ บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็ได้เหรียญเบต้ามา หกสิบแปด เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณดู เราใช้ไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่ อ่า เก้าสี่ บี เอ็น บี นะราคา บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้า ราคา บี เอ็น บี คูณราคา บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบห้า เราใช้ไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท โอเค ถูก ถูกต้อง ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะ แล้วเราได้มาเหรียญเบต้ามา หกสิบแปด เหรียญ โอเคหนึ่งร้อยสามสิบห้า เราจำไว้นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดแปด นะ สมมุติว่าผมขายที่ สองจุดแปดห้า ผมจะได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ยู เอส ดี ที ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดแปด ยู เอส ดี ที คูณ สามสิบสามจุดห้า ก็จะเป็น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็คือต้นทุนเรา เราก็จะได้กำไรมาทั้งหมด หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แค่นี้ แค่นี้ง่ายๆ แต่ผมจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าทำไมเราถึงเก็บไว้ก่อน ตรงนี้เรามาดูในเว็บไซต์ CoinMarketCap เนี่ย มันเปิด ไอ ซี โอ ก็คือเหรียญเบต้าเนี่ยที่ Binance เป็นที่แรก อ่า ที่แรก แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ อ่า Alpha เดี๋ยวอันนั้นก็จะแยกต่างหากนะครับ โอเค แต่ดัง ดังนั้นเนี่ย เหรียญที่มันมีเนี่ย ดังนั้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ Binance เป็น เป็นส่วนใหญ่ตอนนี้นะ ดังนั้นโอกาสที่ราคามันจะขึ้นไปอีกก็มี แต่ว่าผมก็จะทยอย ทยอยขายเหรียญออกทีละนิดทีละนิดให้มันเฉลี่ยกันเนาะ อันนี้ก็คือสรุปผลนะครับ ว่าเราก็คือได้กำไรมา หกพันสามร้อย กว่าบาท ทีนี้เราจะมาดูภาพรวม โดยปกติเนี่ย ก่อนช่วงที่มันจะมีโปรเจกต์ launchpad เนี่ย ราคา บี เอ็น บี มันจะขึ้น แต่เรามาดูกราฟ อันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ บิตคอยน์ขึ้นนะ บิตคอยน์ก็ขึ้นพอดี อ่า บี เอ็น บี ก็จะขึ้น พอเสร็จโปรเจกต์ปุ๊บ พอเขาแจกเหรียญ บี เอ็น บี คืน อันนี้ก็คือแจกตอน อ่า หนึ่งทุ่มใช่ไหม เพราะว่ามัน Final Token Distribute แจกจ่ายเหรียญเสร็จแล้วเนี่ย ตอนหกโมง แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็จะคืนเหรียญ บี เอ็น บี เรามา นั่นแหละ ก่อนตอนมันคืนอ่ะ จะทำให้เหรียญราคา บี เอ็น บี เนี่ย มันร่วง มันมักจะเป็นอย่างนี้เสมอนะ แต่ว่าไม่ได้การันตีว่าในอนาคตมันมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างนี้ เราทำไง เราก็มาเปิด แล้วก็มาเปิด อ่า short บี เอ็น บี ไว้ อย่างเช่นเนี่ย ผมก็มาเปิด short บี เอ็น บี ไว้ เปิดไว้ตอนเช้าๆ ที่ราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า ใช่ไหม ตอนนี้ราคา สี่ร้อยยี่สิบสาม อ่า พอเขาแจกเหรียญ บี เอ็น บี ขึ้นปุ๊บ ราคาเหรียญมันก็ร่วงเลย นี่ก็คือตอนนี้ตอนทุ่มหนึ่ง เนี่ยก็คือแจกเหรียญคืนปุ๊บ ราคา บี เอ็น บี ร่วง เราก็จะทำกำไร สองต่อ ก็คือ หนึ่งคือเรา short ไว้รอ อ่า แล้วเรา เราได้ เราได้เหรียญ อ่า เบต้าไปขายแล้วเราก็ short ไว้รอ พอเขาแจก พอเขาแจก บี เอ็น บี คืนปุ๊บใช่ไหม บี เอ็น บี เขาหักไปแค่เท่านี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่ ที่เหลือเขาก็คืน พอตอนมันคืนเนี่ยมันจะมีคนเทขาย เหรียญก็จะร่วง อ่า พอคนเทขายปุ๊บ เราก็มาปิด อย่างเช่นของผมเนี่ย มาปิดปุ๊บ ก็จะได้กำไรไป ยี่สิบเก้า เหรียญ เห็นไหม ผมได้กำไรไป ยี่สิบเก้า เหรียญ ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า คูณ สามสิบสามจุดห้า อีก เก้าร้อย อีก เก้าร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ หกพัน เมื่อกี้เท่าไหร่ หกพันสี่ร้อย ไหม ก็จะได้ประมาณ เจ็ดพัน อันนี้ก็คือ ก็มันไม่ได้ชัวร์ว่ามันจะเป็นตามนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวนี้ก็คือ Launch Launchpad เนี่ยคือเราห้ามพลาด แต่ว่าโอกาสที่เราจะซื้อได้มากได้น้อยเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ถือ บี เอ็น บี เท่าไหร่ ของผมเนี่ยแค่สิบนะ แต่คนอื่นเขาส่งเป็นร้อยเป็นพันดูดิ ทั้งหมดก็คือ เจ็ดล้าน บี เอ็น บี ใช่ไหมเออ เราส่งไปแค่สิบ เราก็จะได้มาแค่นี้ โอเคครับ นี่ก็คือ อช่องทางการทำกำไร นะครับ ก็คือง่ายๆ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ก็ อ่า ดูตรงนี้ เกือบ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลย ถูกไหม อืม นี่ก็ขอจบคลิป อ่า สรุปผลของ Beta Finance เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ครั้งหน้าก็อย่าลืม ห้ามพลาด Binance Launchpad นะครับ นานๆทีจะมาครั้งหนึ่ง ดังนั้นเราห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าไม่อยากพลาดก็ให้กด ติดตาม ช่อง YouTube ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย